ช่วงนี้เราจะมาชมภาพกิจกรรม M-Slaz Night Meeting and Charity ซึ่งจัดขึ้นที่ตลาดน้ำสำเพ็ง2 เมื่อคืนวันที่ 18 มิถุนายน 2559 ที่ผ่านมา กิจกรรมครั้งนี้นะครับเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ Yamaha M-Slaz 150 จำนวนกว่า 253 คัน ซึ่งมาจากกลุ่มต่างๆจำนวนกว่า 10 กลุ่มด้วยกันนะครับโดยมีคุณโบนัสนะครับจาก Slash Rider Touring Club นะครับเป็นศูนย์กลางของการจัดกิจกรรมงานครั้งนี้ ต้องยอมรับครับว่าจัดงานได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวครับ และนอกจากคุณโบนัสแล้วนะครับก็ยังมีคุณอุไบช็อปกลุ่ม M-Slaz แอบซิ่งนะครับได้มาร่วมกันจัดงานครั้งนี้ขึ้นมา ส่วนกลุ่มต่างๆที่มาร่วมงานก็ประกอบไปด้วย M-Slaz Rider พระราม 2 นะครับ Slash Rider ตลาดพลู M-Slaz นนทบุรีนะครับรัฐพระราม 3 หรือว่าไลโนพระราม 3 นะครับกลุ่มหมีน้อยครับ Little Bear Riders Clocks สมุทรปราการนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ชื่อแปลกๆก็คืออยู่ที่กูนะครับกลุ่มนี้ก็มีชื่อที่ไม่เหมือนใคร นอกจากนี้แล้วก็ยังมี East Touring รวมถึง M-Slaz นครปฐมนะครับอีกกลุ่มหนึ่งรวมๆแล้วก็ 10 กว่ากลุ่มด้วยกันที่มาร่วมงานในวันนั้นจำนวนกว่า 253 คันครับขณะนี้นะครับ Yamaha M-Slaz 150 นั้นยังคงมีกระแสอย่างร้อนแรงต่อเนื่องจากช่วงเปิดตัวที่ผ่านมาถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 7 เดือนแล้วนะครับยอดจำหน่ายของ M-Slaz 150 นั้นยังคงร้อนแรงนะครับหลายคนนะครับจับจองที่ร้านค้าต้องรอเวลานานถึง 2-3 เดือนก็มี และหลายคนนะครับยังคงต้องเฝ้ารอคอยกันต่อไปว่าเมื่อไหร่นะครับรถมอเตอร์ไซค์จะมาส่งที่หน้าร้าน ดังนั้นนะครับใครหลายคนที่ผ่านตามร้านโชว์รูมของ Yamaha จะไม่สังเกตเห็นเลยว่ามี M-Slaz 150 จอดอยู่ เพราะว่ามาถึงเมื่อไหร่ก็มีคนมารับทันทีครับส่งผลให้ราคามอเตอร์ไซค์นั้นปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะนี้สำหรับการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ M-Slaz 150 ในครั้งนี้ ก็มีการจัดของรางวัลนะครับมาจัดแจกกันอย่างเต็มที่และก็แน่นอนครับการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์มากมายขนาดนี้ ก็จะมีสปอนเซอร์นะครับนำของรางวัลมาแจกกันอย่างมากมายทีเดียว มีการจับสลากบ้างเล่นเกมบ้างนะครับเพราะฉะนั้นใครหลายคนที่มางานครั้งนี้กลับไปก็มีความสุขครับได้ของรางวัลไปอย่างมากมายสำหรับ Yamaha M-Slaz 150 นั้นเป็น Sport Naked รูปแบบใหม่นะครับที่มีการดีไซน์ลักษณะท่านั่งที่แตกต่างไปจาก Sport Naked ทั่วๆไป มันคือ sport stunt นะครับที่ขับขี่ได้อย่างคล่องแคล่ว หรือคล่องตัวในการใช้งานในเขตเมืองนะครับนั่งหลังตรงขี่สบายๆจะขี่ใช้งานก็ได้นะครับขี่เท่ๆก็ดี จึงไม่น่าแปลกใจครับว่าด้วยกระแสของ M-Slaz 150 ในขณะนี้จะส่งผลให้มีการรวมตัวกันของกลุ่มต่างๆ มากมายทั่วกรุงเทพมหานครครับซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะครับไม่ได้มีบริษัทผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ Yamaha มาร่วมงานแต่ประการใด แต่ก็มีการส่งของรางวัลนะครับมาร่วมแจกในงานครั้งนี้ด้วย บรรยากาศของงานวันนั้นนะครับที่ตลาดน้ำสำเพ็ง2ต้องบอกเลยครับว่ามีความอบอุ่นเป็นอย่างมากนะครับทุกคนมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสได้เจอเพื่อนใหม่นะครับได้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวไปกับหลายๆคนจะมีความสุขอย่างมากครับและนี่ก็คือของรางวัลส่วนหนึ่งนะครับที่นำมาแจกในวันนั้น ทุกคนกลับบ้านติดไม้ติดมือไปอย่างมีความสุขครับสังเกตดูจะเห็นนะครับว่าในวันนั้นเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ M-Slaz 150 แต่ละคันตกแต่งได้อย่างสวยงาม บางคันนะครับเล่นลวดลายกราฟิกสีสันที่แปลกตา บางคันนะครับเล่นถึงวงล้อ2สี มีการออกแบบชุด fairing ใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งเริ่มออกมามากมายนะครับ หลายคนซื้อหามาใช้ได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องมีการไปดัดแปลงแต่ประการใด ต้องบอกว่า Yamaha M-Slaz 150 วันนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีของตกแต่งเร็วที่สุดครับ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอให้มีการกระแสเกิดขึ้น และในช่วงนี้นะครับ เราจะมาฟังความคิดเห็นของหลาย ๆ กลุ่มในวันนั้น รู้สึกกันอย่างไร ลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Slash Rider Touring นะครับ กลุ่มพวกเรามีทั้งสิ้นประมาณ100กว่าคันนะครับ จะเป็นกลุ่มที่เน้นการออกทริป เน้นการ meeting กันเป็นหลักนะครับ โดยที่ส่วนใหญ่จะมา meeting กันที่สำเพ็ง2หรือถนนอักษานะครับ ประกอบด้วย 6 กลุ่มหลักๆนะครับ ก็จะมี Slash Rider Touring นะครับ มีกลุ่มตลาดภู มีหมีน้อยพระราม 3 คอกสมุทรปราการ แอบซิ่ง แล้วก็อยู่ที่กูนะครับ ทำไมถึงได้ M-Slaz นะครับ ส่วนตัวผมเองผมมองว่า ดีไซน์กับรูปลักษณ์มันโดนใจนะครับ ก็เลยเลือกที่จะใช้มันนะครับ ขอบคุณทางทีมงาน Yamaha ด้วยนะครับ ที่มาในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ รถดีๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ออกมาให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ Slash Rider
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มคล็อกสมุทรปราการครับ
ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมดอยู่ประมาณ 150 คันครับ
ก็ขอให้ Yamaha พัฒนาดีๆขึ้นไปอีกมากกว่าเดิมครับผม
ขอบสมุทรปราการ
กลุ่มเราชื่อกลุ่มแรดพระราม3ครับ มีสมาชิกทั้งหมดประมาณ เกือบ 30 คันครับ ฝากถึงเพื่อนๆ M-Slaz แถวพระราม3นะครับ ถ้าอยากเข้ากลุ่มหรืออยากอะไรมาปรึกษากันได้ครับ เรื่องแต่งรถเรื่องอะไรเรามีแนะนำกันทุกคน ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพวกผมนะครับชื่อกลุ่มว่ากลุ่มอยู่ที่กูนะครับกลุ่มนี้ <laughs> เป็นชื่อกลุ่มแบบว่าค่อนข้างจะกวนๆหน่อยนะครับแต่เรา ตั้งขึ้นมานะครับเพื่อ การสนองของการออกทริปนะครับเพราะว่ากลุ่มเราจะไม่มีแนวทางอะไรเลย นะครับนึกอยากจะไปไหนพวกเรานัดแล้วไปกันเลยนะครับตามสโลแกนของเราอยู่ที่กูนะครับล่าสุดที่พวกเราไปมากันนะครับเป็น กาญจนบุรีนะครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเราไปกันทั้งหมด98คันครับ นะฮะและทริปต่อไปที่พวกเราจะไปกันนะครับวันที่3กรกฎาคมนี้นะครับเราจะไปช่วยเหลือน้องๆที่บ้านเด็กกำพร้านะครับที่นครปฐมครับยังไงฝากกลุ่มของพวกเราด้วยนะครับผมอยู่ที่กูครับผมทำไมถึงได้เลือกใช้ M-Slaz กันนะครับจากการคุยกับทุกคนเลยนะครับเวลาสมาชิกเข้ามาแต่ละคนบอกว่า1เลยนะครับรูปลักษณ์สวยงามมากนะครับ2ก็คือราคานะครับราคาไม่สูงจนเกินไปครับผม3ก็คือจากคำบอกเล่าของสมาชิกที่ใช้มาแล้วเขาบอกว่ารถดีมากๆเลยครับผม ฝากถึง Yamaha นะครับ ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณ Yamaha มากๆที่ มีกิจกรรมให้พวกเราตลอดนะครับแล้วก็ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบว่ามีของมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยครับผมโยเจโก
จากทริปก็จะมีที่หลักๆ เราจะ meeting กันทุกวันเสาร์ที่เวสเกตนนทบุรีอะค่ะ แล้วก็จัดทริปก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกตอนไหนอย่างเงี้ยค่ะ ขับรถไปทำงานทุกวันก็ตอบโจทย์ในเรื่องการคล่องตัวค่ะ อยากให้จัดทริปอะค่ะ ไปเที่ยวต่างๆ เยอะๆค่ะ MS สุดเท่
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม Eat Touring ก็วันนี้ก็มากันพอสมควรส่วนหนึ่งของกลุ่มนะครับ ส่วนใหญ่ก็ เน้นออกทริปกันมากกว่า ทริปล่าสุดที่จะ ไปกันก็วันที่ 2 วันที่ 3 เป็นโป่งก้อนเส้าสระบุรีครับ วันนี้ก็มากัน 40 คันครับ พวกเรากลุ่ม Eat Touring ครับ
สวัสดีครับ อันนี้กลุ่มนครปฐมนะครับ อยู่แถวตัวเมืองปกติเราก็ชอบจะรวมนัดกันวันเสาร์อย่างเงี้ย ขี่รถเล่นจะอยู่แถวตัวเมืองแถวแม็กลำพญาครับ วันนี้มา meeting กับกลุ่มแอบซิ่งที่สำเพ็ง2รู้สึกสนุกมากครับอบอุ่น ก็อยากให้ทาง Yamaha พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็พัฒนาดีแล้วไม่มีข้อที่ติครับ พัฒนาต่อไปครับ M-Slaz นครปฐมเฮ้
สวัสดีครับผมกลุ่มหมีน้อยพระราม3ครับ สมาชิกทั้งหมดตอนนี้ประมาณ 20 กว่าคนหลักๆทริปส่วนมากก็จะเป็นทริป มันทริปลุยมากกว่าบ้าระห่ำตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ไม่จำกัดครับส่วนมากก็ทางไกลส่วนมาก M-Slaz อะครับมันคล่องตัวดีแล้วก็เอาง่ายคือมันตอบโจทย์ในหลักการของพวกเราตัวเล็กเนาะมีคนตัวใหญ่ปะ ก็คือมันใช้งานได้สะดวกแล้วคล่องตัวก็ CC ไม่มากแล้วก็เอาง่ายคือโดดเด่นในทุกรูปแบบแล้วกันก็ขอบคุณ Yamaha ครับที่ออกแบบรถออกมาได้ว่าสุดยอดจริงแล้วก็ คุ้มกับราคาที่ กับรถเนี่ยอย่างนี้ดีกว่า หมีน้อยเฮ้ เฮ้
และนี่ก็คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของกลุ่ม M-Slaz 150 ในวันนั้นกว่า 10 กลุ่มด้วยกันนะครับ ทั้งหมด 253 คัน ในชื่องานว่า M-Slaz Night Meeting and Charity นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของกลุ่มต่างๆ ในวันนั้นที่ประกอบไปด้วย Slash Rider Touring นะครับ M-Slaz Absing M-Slaz Riders พระราม2 Slash Rider ตลาดพลูนะครับ M-Slaz นนทบุรีแรดพระราม3หมีน้อย คล็อกสมุทรปราการ อยู่ที่กูนะครับรวมถึง East Touring และก็ M-Slaz นครปฐมกิจกรรมครั้งต่อไปของกลุ่มนี้จะไปที่ไหนอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้า และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ